ดอนนูนซิตี้ซิตี้เบรกย้ำจีคืุเกียจี่ปนญีบปนุนทักทายจีบนฮัลโหลอุบาฝรั่งบ่มีอยู่นี่คย้ำจีนฮันเสียด้วยเขามากอันนี้อันนี้เต้าหู้ มือปอกดิอันนี้ไหนรี่เดจ้าของฮันนะโอเคเอาปากปากฮันเนยไหม่ว่าจะอไรก็เออโอเคฮันอยู่ใส่ฮันอียเดอร์ยู่อยืดดันนูนบอกวงเวียนดันนูนใกล้สีฮอดวงเวียนดันนูนกล่องข้ามกลับตึกบิธีสปอร์ตอะไรบิธีสปอร์ตนูน เออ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 ัดตูกซูมทะเลก็ที่มาโรงเวียนอ่ะกี่หนึ่งหกพันเนาะว้ากหนได้มาทุกอย่างได้มาทุกอย่างหกพันลโรเทะเลก็รหนึ่งหกสิบพันรถหนึ่งหกสิบพันไปค้าใจดีแจงบาเนี้ยบ้าไปวันนี้มาแบบมาดินเนอร์ ดินเด้อรแสงเทียนก็จะดอกไฟเด้ออยู่ดิงานจมาถึงแต่มือกูปรงามเลยเมือกูงามก็ยังบอกแล้วดิว่าจะมาเอาจากล้วนดิเจี้ยมุนมาซีโล์วอยู่ย้อยเจี้มุนมามื่นี่น่ะคาร์บาลี่เด็กขันเมื่อนี่มื่อนี่เสียอ๋เสี่ยวออกยูทูปนำ มาบัดไดบัดน ar er ั้นตอนนั้นคิดผิดสุดแล้วนี่เขากินอัดป wow so ู่ย阿拉斯าจะตลาดตลาดลงมาคายว้าวเพราะอะครไผ่จัครุณผ่าคนักราจะคนเดี๋ยวหลังจากเที่ยวเอาเพื่อนเรียบร้อยแล้วกลับมาสร้างซิงบอ่งได้จากกีดูเออได้จากลนี่ เราจะมีคว่มแบบเรื่องนั้นมาให้เอาเพิ่มส่วนละสิฮดเต้เต้ส่งฮดฮดดอดหนุนกาเรียงจัดฮดฝดหงจะทำกัดบันเลงหรือบัตนี้จักหน่อยเพิ่นกาสิบันเลงเพิ่นกะสิเสื้อซับแซบเสียบซับเสียบแซบเปลือกห้องเสื้อ ไดเบียงมาได้ออกคิปเียค้คาคัวไ่เลยนไล่เ็ดต้นนี้น้อยเน่เด้อเพราะว่าเากระอายกิ่นด้อเ่ได้เอากานหมนมัมเบียดเวลาเขาเห็ดคลิปเนี่ยเขาไ่ได้ดู ข้างหลังจากแม่ค้าเราเราคนเราคนอ่ะย้ำจีนแล own, <S <S lequel, mm. <S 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 ้วเราสิบเเต้นติ๊กตอกห้เบิ้งเฮ้ยสิบเต้นติ๊กตอกห้เบิ้งว่แมนอะไรนะวะฉันอะอยู่ซ่องกุกกิ๊กเลยซ่องกุกกิ๊กนี่แน่เขาสี่ิพากันเต้นติ๊กตอกวาซ่าอันนี้เป็นใจเลยปล่าเซนหน่อยเซฟหน่อยเซหลายเซฟหลา่โหมูนฮันเฮ็ดบอกไปรถโบเบ็ดอ่านมาปโหมูนฮันสวยเชียวนี่ได้ปากฮันเชียวเนยไยมพี่โดนนู้นเด้อ แสบบกตแสบบกตแบอันยู้านต่ำหลวงพระบางเลยตัวานต่ำหลวงพระบางกิดกันเลย้านเดียวกันเลยแต่ว่า้้นยำจีนเขไข่แตดแงตน้ตันแไ่ดกรงตดรงดีบรรยากาศหน้าหัา 你们在。 ี่นสูบบ่ถอยว้าวสไดส์ไดบอกกล้องมาด้วยเส้นอย่างก่อนส้มมะนาวเิ่นดินหนูรลนติดติดเด้อหมากมือ อาชัวสิมาล็อกคิวเนาะล็อกคิวไว้ล็อกคิวไว้เว้ยม้วนเบอร์สลีค่ะสลีเขาเห็นอยู่ไนต์ปะยูนิคอันนั้นแม่ขาดช้างนั่นแหละนอนเบอร์สลีเห็นใอยู่ทางนี้นะไม่อยู่โอเคเยอะมันโมพิทไร ไปหลายตวบไมนึงแนี้นด่นน้ยน่ถ้าอีกจัดตัวไปให้ไงน,น,น,นั้นมาอัน,นี้กันา,า,าเอาไม่ใส่มอน,นี้อีออกอะไวเอก็ไปถึกมื้อขนาดป๋ากปแล้ว พอาข้าวกระไดวะจูนพูดจูนพูดจูนรุดจูนพูดจูนพูดมาได้บัี้ไใจมาได้จะนั่งฟินหลังเอาเบื่อเห็นรถวิ่หนัวนี่อืมรวยก่าหัวใจเลยเออจานเก่าหัวใจเลย ข้างหลังนี้เป็นฮาตับนงค่ะบางว้าวสะดดยเอื้อยทานน้ำตาบวะดบัาม k ิมาเป็เลงกันกินกันไม่ไงไม่ไงสิ บมเลยันนี้กินดกลิ่นอะรับกลิ่มๆดๆดคามยหน่เย้แล้วมันเกิดอะฮะ ลาละเด้อบัตเนียศิลาเล้วถ้าเอเดนเรา on the way on the way ตลอดบูมาจะเคลือบ๊ายบายเด้อแล้วพบกันคลิปใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสติ๊กเกอร์ซองอย่างก่อนเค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 ปฏิเสธปฏิเสธแนเคเคปฏิเสธแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเลยไม่ใหญ่ A few moments later I don't know.